เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ผีหลอกของวันแสก
แม่ ไม่ใช่ผีหนูเองแล้วทำไมแม่กรองน้ำมันถึงออกมาเป็นควันแบบนั้นนะแม่
ใครจะไปรู้ล่ะขนาดเตาแก๊สมันยังเป็นน้ำพุออกมาแบบนี้
แม่ปิดก่อนสิ
ปิดยังไงล่ะข้าปิดไม่เป็นนี่
โอ๊ยมานี่หนูปิดเอง
โอ๊ย ไปล้างหน้าก่อนคนยิ่งตกใจอยู่ โอ๊ย
โอ๊ยแม่ทำไมมันเป็นแบบนี้ได้เนี่ยโอ๊ย อะไรหรอแม่ก็
พี่แกทำได้ไงเนี่ย
ก็ผมจบช่างมาแค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บ
โหพี่ว่าถ้าแกทำได้ขนาดเนี้ยแกไปเป็นช่างดีกว่าจะมาเป็นพ่อครัวทำไม
แหมพี่ก็ผมชอบทำอาหารมากกว่าอีกอย่างเงินเดือนก็ดีกว่าด้วย
ว่าแต่แกแอบไปดัดแปลงระบบน้ำระบบไฟเขาตอนไหนอะ
ก็ทำตอนที่พวกมันไม่อยู่เหมือนตอนที่พวกมันมาขโมยของเราตอนที่เราไม่อยู่ไงพี่
หืมสะใจได้เอาคืนแบบเนี้ยสบายใจ ไปเตรียมของเปิดร้านกันดีกว่า
ได้ครับพี่บิว
ไป
โอ๊ย
บ้าเอ้ย ร้านก็เปิดไม่ได้เลยทีเนี้ย
แม่ ฉันว่านะต้องมีคนแกล้งเราแน่ๆเลย
แล้วใคร มันจะมาแกล้งพวกเรา
แม่คิดว่าใครล่ะถ้าไม่ใช่ร้านคู่แข่งเราอะ
มันจะมาแกล้งเราทำไม เออ หรือว่ามันรู้ว่าเราไปขโมยแผงโซลาร์เซลล์มันมา
ใช่ ต้องใช่มันแน่ๆเลยแม่มันก็เลยกลับมาเอาคืนเราไงแล้วฉันได้ยินลูกค้าคุยกันว่าวันนี้มันกลับมาเปิดร้านแล้วแม่แต่ร้านเราอ่ะเปิดไม่ได้ลูกค้าก็เลยทยอยไปร้านมันกันหมดเลยอ่ะแม่โว้ยเจ็บใจจริงๆเลยเว้ย
หืมคิดจะเล่นแบบนี้เหรอได้ แค่ทำให้ของมันเน่ามันน้อยไป รอบเนี้ยทำให้ร้านมันเจ๊งไปเลย
แม่ แล้วแม่จะทำวิธีไหนอะให้ร้านมันเจ๊งอะ
เออข้านึกออกแล้ว
โอ๊ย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 ใจเย็นใจเย็น <laughs> แม่คิดออกแล้วใช่ไหม <laughs>
อ่ะ ได้แล้ว เอาไปเสิร์ฟลูกค้าผู้หญิงโต๊ะแรกนะ
ครับพี่ กะเพราหมูสับไข่ตุ๋นได้แล้วนะครับ
อะไรวะเนี่ย น้องน้อง
มีอะไรครับ
นี่คุณทำอะไรให้ฉันกินเนี่ยทำไมกินไปแล้วถึงปวดท้องแล้วก็อยากจะอาเจียนแบบนี้อ่ะ โอ๊ยปวดท้อง
เกิดอะไรขึ้นคะ
คุณเอาอะไรมาทำอาหารล่ะ ฉันถึงได้ปวดท้องแบบนี้ หรือว่าคุณใช้ของสกปรกมาทำอาหารให้ลูกค้ากิน
ไม่ใช่นะคะลูกค้า ร้านเราไม่เคยใช้ของสกปรกมาทำอาหารให้ลูกค้ากินนะคะ
ไม่กินมันแล้ว
ลูกค้าคะ
หลบไปสิ โอ๊ย
ผมไม่เอาแล้วนะกลัวกินแล้วท้องเสีย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะลูกค้า เดี๋ยวก่อนสิคะ ลูกค้าคะ โอ๊ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพี่บิวจะทำอะไรอ่ะเดี๋ยวก็ท้องเสียหรอก
ที อาหารจานเนี้ยพี่ทำเองกับมือ พี่มั่นใจว่าพี่เนี่ยใช้วัตถุดิบที่ดีคุณภาพที่ดี ไม่มีทางที่จะมีอะไรมาเจือปนแน่นอน เห็นไหมพี่กินไปแล้วเนี่ยไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
จริงด้วย ทำไมพี่ไม่เป็นอะไรเลยอะ
ก็เพราะว่าอาหารจานเนี้ยมันไม่มีอะไรนะสิ
แล้วทำไมลูกค้าคนเมื่อกี้ถึง
พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน
เยี่ยมเลยเพราะเธอลูกค้าถึงได้กลับมาร้านป้า
ถ้ามีอะไรให้หนูทำอีกก็บอกนะจ๊ะป้าพอดีหนูร้อนเงิน
ได้เงินแล้วก็รีบไปได้แล้ว เดี๋ยวมีใครมาเห็น ไป
สวัสดีค่ะ
ไปไปไป
<laughs> ทีนี้แหละ มันได้หยุดร้านยาวแน่
ส่วนเราก็หมดคู่แข่ง แม่ เตรียมรับแรงกระแทกจากลูกค้าได้เลยนะแม่ เพราะว่าทั้งหมู่บ้านเนี่ยเหลือร้านเราอยู่แค่ร้านเดียว
อืม
ว่าแล้วเชียว
ฝีมือสองคนนั้นจริงๆด้วย
เจ็บใจจริงๆเลย เอางี้ดีละพี่ แบบเนี้ยเราต้องเอาคืนมันให้หนักกว่าเดิมอีกนะ
ไม่พี่ว่าเราจะไม่เอาคืนสองคนนั้นแล้ว
ทำไมล่ะพี่ ดูที่มันทำกับพวกเราดิ ที่กรมอนามัยสั่งปิดร้านพวกเราอ่ะก็เพราะพวกมันเลยนะ
นี่พี่ถ้าเราไปเอาคืนเขาเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมาเอาคืนเราอีกเอาคืนกันไปเอาคืนกันมามันก็ไม่สิ้นสุดสักที
แล้วแบบเนี้ยพี่จะปล่อยพวกมันไปจริงๆเหรอ
พี่เชื่อในกฎแห่งกรรมคนเราถ้าทำอะไรไม่ดีไว้เนี่ยสุดท้ายมันก็จะมาแว้งกัดตัวเองนั่นแหละ
แล้วร้านพี่ล่ะ
เราไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกรมอนามัยมาตรวจเนี่ยเขาก็รู้ความจริงเองแหละ เราแค่รอเวลาให้ความจริงมันเปิดเผย
นี่ แม่ แม่ไปซื้อเนื้อเน่ามาทำไมเนี่ยฮะ
เบาๆเดี๋ยวลูกค้าเดินเข้าร้านมาก็ได้ยินหรอกเนี่ยเศษเนื้อในตลาดแม่ไปขอซื้อมาในราคาถูกๆใช้เนื้อพวกนี้ทำอาหารน่ะเราจะได้ประหยัดต้นทุน และเราก็จะได้กำไรเยอะๆไง ช่วงเนี้ยลูกค้าน่ะกำลังเข้าร้านเราเยอะเราต้องกอบโกยให้เยอะที่สุด
มันต้องอย่างนั้นแม่ ว่าแต่ ลูกค้าเขาจะไม่จับได้เหรอแม่
หืม เนื้อเนี่ยแค่เราทำให้สุกอ่ะก็ไม่มีใครรู้แล้ว แค่เราเอาชนะคู่แข่งอย่างเดียวน่ะมันไม่พอหรอกนะเราต้องหาทางทำกำไรให้เยอะที่สุดเราถึงจะรวยไง
แม่ แล้วถ้าเกิดว่ารสชาติอาหารมันไม่เหมือนเดิมอะลูกค้าไปกินร้านอื่นหมดอะจะทำไงอะแม่
โอ้ยลูกค้ามันจะไปกินร้านไหนได้ ในหมู่บ้านเนี่ยมันมีร้านเราร้านเดียวต่อให้รสชาติหรือคุณภาพอาหารมันไม่ดีอะลูกค้ามันก็ต้องมากินร้านเรา เพราะมันไม่มีร้านอื่นให้กินแล้ว
แม่นี่ฉลาดสุดยอดเลยอะแม่คิดได้ไงเนี่ย เอาไปเลย2 นิ้วโป้ง
โอเค
แต่กินใช้ได้นะแม่
แต่ได้อยู่
โอ้ยทำไมปวดท้องแบบนี้วะเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยปวดท้องโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยทำไมปวดท้องอย่างนี้วะเนี่ย
นายก็ปวดเหมือนกันเหรอ
ใช่พี่ เป็นเพราะอาหารร้านนี้แน่ๆเลยอะ ว่าอยู่ตอนกินกลิ่นแปลกๆโอ้ยโอ๊ยปวดท้อง โอ้ย
ทำไมปวดท้องแบบนี้วะ โอ้ย พวกคุณเอาอะไรมาทำกับข้าวให้พวกเรากินทำไมกินเข้าไปแล้วมันปวดท้องแบบนี้
โอ้ย อย่ามากล่าวหาร้านป้านะ พวกเองอะไปกินอะไรมาก่อนหรือเปล่า
ไม่ใช่นะป้า เพราะอาหารร้านป้านั่นแหละไม่งั้นพวกเราจะปวดท้องเหมือนกันได้ยังไงอะ
โอ้ย โอ้ย
แม่
โอ้ย
สวยแล้วแม่ทำไงอะ
ไม่รู้เว้ย พวกเองปวดท้องกันเองไม่เกี่ยวกับร้านป้าสักหน่อย ไปแล้วโว้ย
เอ้าแม่ แม่เฮ้ยแม่รอด้วยดิเฮ้ยไปดีกว่าเว้ย
โอ้โอ้ ปวดท้องไม่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ยปวดท้องมากเลย
พี่บิวพี่บิว ร้านคู่แข่งสองแม่ลูกนั่นน่ะเจ๊งไปแล้วพี่
จริงเหรอ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็พวกมันอ่ะเอาของไม่มีคุณภาพอ่ะมาทำอาหารให้ลูกค้าลูกค้าอาหารเป็นพิษอ่ะเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ฟ้องร้องพอกรมอนามัยมาตรวจอ่ะก็พบว่าของที่พวกมันใช้ทำอาหารอ่ะเป็นของหมดอายุของเน่าของเสียทั้งนั้นเลยพี่ แถมสองแม่ลูกนั่นอ่ะก็ถูกจับไปแล้วด้วย ดูนี่สิพี่
โห ทำไมพวกเขาถึงทำแบบนั้นน่ะ ตัดทางทำมาหากินตัวเองชัดๆ
ก็คงเห็นว่าลูกค้าเข้าร้านเยอะ เลยอยากจะกอบโกยกำไรก็เลยลดต้นทุนเอาของไม่ดีมาทำอาหารให้ลูกค้ากรรมสมัยเนี้ยมันติดจรวดเร็วจริงๆนะพี่
พี่เคยบอกแล้วไง คนเราเนี่ยหนีผลการกระทำของตัวเองไม่พ้นหรอก คนไม่ดีทำอะไรไว้ก็ได้แบบนั้นแหละ เฮ้ย กรมอนามัยโทรมา ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ผลตรวจออกมาแล้วนะครับ อาหารร้านคุณไม่มีสารพิษหรือสิ่งสกปรกเจือปนนะครับ เราอนุญาตให้คุณกลับมาเปิดร้านได้ตามปกติครับ
จริงเหรอคะ ร้านเรากลับมาเปิดปกติได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราจะส่งใบยืนยันให้ เพื่อคุณจะได้เอาไปใช้ยืนยันกับลูกค้า ให้กลับมาไว้ใจร้านคุณได้อีกครั้ง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่ ร้านเรากลับมาเปิดได้แล้วนะ
จริงเหรอพี่ เย้ แบบเนี้ยก็หมายความว่าพี่จะขายดีกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าไม่มีร้านคู่แข่งแล้วทั้งหมู่บ้านเนี้ยเหลือร้านพี่ร้านเดียวดีใจด้วยนะพี่นี่สินะที่เรียกว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ไปซื้อของเร็ว พรุ่งนี้เราจะกลับมาเปิดร้านกัน
ได้พี่
สวัสดีค่ะป้าดาค่ะ
สวัสดีค่ะ บิวค่ะ
พี่แอนค่ะ
ละครจบไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะทุกคน วันนี้พวกเรา3คนนะคะ มีคำถามมาถามทุกคนค่ะ คำถามมีอยู่ว่า
ทำไมร้านบิวถูกพักกิจการชั่วคราวเพราะอะไร
ถ้ารู้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
กด
ให้พวกเราด้วยนะคะ
ให้พวกเราด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะ